สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ AI มาทุกวัน มาทุกชั่วโมง มาทุกนาที เพราะฉะนั้นถ้าไม่กลัวตกเทรนด์ของ AI ติดตามช่องครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ในเกี่ยวเรื่องของการสร้างรูปภาพทำได้สวยงามทีเดียวเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า AI ตัวนี้คืออะไรนะเข้าเว็บไซต์ Google นะครับ search หาคำนี้นะครับ I I L นะครับ L M A นี่มา lmarena นะ AI นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวดูนะครับ เข้ามาปุ๊บ โดยที่เราไม่ต้องอะไร ไม่ต้องล็อกอิน ไม่ต้อง sign in เลยนะ เดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วให้มาคลิกตัวนี้นะครับ generate image นะ generate image นะครับปึ๊บอ่าแล้วเราก็มาคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ upload image เราก็ไปเลือกรูปภาพเลือกรูปนี้รูปรูปหากิน <laughs> รูปหากินนะครับ โอเคนะพอเราได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราผมจะลองพิมพ์ prompt ง่ายๆดูนะครับอ่า pretty นะ pretty Japanese เนาะนี่นะ Japanese Japanese โอเคนะ Japanese girl อ่านะนะครับ with a man กำลังอะไรทั้งสองนะครับกำลังกำลังดูนะกำลังดู at โทรศัพท์กันอยู่นะกระหนุงกระหนิงคุยกันดูโทรศัพท์ แล้วก็หัวเราะด้วยอย่างมีความสุขนะนะ a pretty Japanese girl นะครับ with a man are both looking at the phone laughing หัวเราะนะมีเราแล้วเราอยากให้มีสาวสวยญี่ปุ่นมานั่งอยู่เคียงข้าง เราจะทำได้ไหมลองปึ๊บอืมจริงๆเราสามารถบอกรายละเอียดของผู้หญิงได้นะ ผมยาวผมสั้นนะครับ ใส่เสื้อสีอะไรนี่เราลองง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปประยุกต์ใช้กันดู ใช้เวลาไม่นานครับ เขาจะออกมาสองรูปอ๋อเยี่ยมไหมอันนี้ <laughs> บอก left is better บอกอันนี้ดีไหมนะครับอ่าให้ให้เอาเอาใหม่อะไรเงี้ยนะทายนะครับ อันนี้โอ้ทั้งสองไม่ดีเลยนะครับ right อ่าอันขวาดีกว่าอะไรเงี้ยนะอันขวานี่อันซ้ายนี่ผู้หญิงใช้ได้เนาะอันขวานี่ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงก็น่ารักครับก็น่ารักเหมือนกัน ผมบอกโอเค right is better ขวาดีกว่านะ go it อ่าโอเค เราก็ดาวน์โหลดปุ๊บจริงเราเราจะดาวน์โหลดทั้งสองอันก็ได้นะ แต่เขาเหมือนกับถามความคิดเห็นของเราเหมือนกับเขาจะเอาข้อมูลไปปรับปรุงพัฒนานะครับอ่าเราดาวน์โหลดเป็นไงบ้าง เดี๋ยวดูรูปสิรูปที่ดาวน์โหลดมา อืม อ่านะครับโอเค กินข้าวทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดที่เพิ่มเติมคือโทรศัพท์แล้วก็สาวญี่ปุ่น สวยๆน่ารักน่ารัก เป็นไงครับโอ้ชีวิตนี้ช่างมีความสุข ในวัยเก๋าจริงๆโอเค AI ช่วยให้เรามีความสุขนะใครอาจจะเห็นว่าผมอายุอายุเยอะทำไมหน้าตายัง ดูเหมือนหนุ่มๆห้าสิบกว่าอะไรก็เพราะนี่ครับเพราะเราเล่นกับ AI อยากมีชีวิตที่สดใส สนุกกับ AI ด้วยกันนะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ